บียร์สี่แก้วโอ้โอ้โอ้ความอ้าวอ้าวโอ้ บ่ต้องสิแตกดอกบ่ลูกค้าก็สร้างแม่มันกลับบ้าน
ก่อนขนส่งมันต้องระมัดระวังเด้ค่อยๆช้าๆค่อยๆช้าๆ
โอ้โตโตมันก็ติดเปล่า โอ้ยลงก็บ่ลงก็หลังลงก็หามกูลงเอ้าขึ้นแล้วก็ลงตัวเฮาบ่นี่เอ้าค่อยๆลงเฮาโอ้พอดีโดดพึกโอ้ยอยากแจ้งดักโอ้ยไม่เห็นว่าบ่มี
จิบกาแฟครับ
โอ้ย ว้าย อยากมาแลกเข้าบ้านของมูวะโอ้ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวฟ้าไปพระเจ้าออกอย่าฟ้าไป ปะตะ โอ้ย โอ้ทำหัว
อันเชิญครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับมื้อหน้ามาใหม่นะครับ
โอ้ โหก็แตกว่ะมื้อหน้าบ่ต้องมาใหม่ดอกข้านี่ สีโทวิธีการติดไฟครับติดยังไงครับดันเข้าไปยิ้มมันหัว หลุดวะ โอ้ยหมาสีเมียมึงก็น่ามันคือหกเถอะมึงให้ไปเมียมัน มึงอย่ามากอดกูมึงมาฆ่ามึงอย่ามากอดลูกบุลูกโอ้ยมึงอย่าหมุนอย่าหมุนกูเวียนเขาโอ้ยเศร้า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 กูไม่ได้เห็นอย่างมึงอย่ามาฆ่าดิมึงจะมาตีกูอย่างเศร้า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 กูขอโทษโอ้ย กูก็ไม่ได้เห็นอย่างมึงเนี่ยแหละมึงก็มากอดกูเห็นอย่าง เฮ้ยพ่อใหญ่โอ้ยอุบัติเหตุเป็นยังมาล่ะโอ้เหลืองอากลากว่ารถขนสี โอ้ยเอาคนขับอยู่ไสล่ะสู ก็ไม่เห็นคนขับวะ
อ๋อ <coughs> กูอยู่นี่ <coughs> กูอยู่นี่ เหลืองเออเฮอว่ามันพระแล้ว <coughs> สุไม่เห็นกูมาดิกูอยู่นี่ <coughs> โอ้ย ตำสีดีได้ไปมันรถดูดซ่วมเจ้านายบอกมาเก็บเรือยอดว่าโถมันคือยากยากนะโอ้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 โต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 โอ้ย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 แขนหลุดโอ้ยบ่ได้เรือยอดเรือยอดเอารถรถรถเอารถเรือเอารถรถ รถจะไปเรือยอดก็ตำมันโอ้ยพังเบิดหัวหน้ากูเลยทีไล่ออก บักคาบอกบักคำบักคุณ
เป็นพนักงานขนของครับวิธีประหยัดเวลาก็คือเอาว่างไว้เทื่อนกันหลายๆยกไปเทื่อเดียว
หลวงพ่อของเสีย เป็นปุกประเดกบองพันปีแล้วท้ออย่าเหียไปนะโอ้โหเหียเบิดเหียเบิดโอ้ย ประเดกบองเหียเบิดเลยประเดก
นี่หมอบงเฮางัดใช่ไหมงัดขึ้นไปอีกงัดขึ้นไปอีกโอ้ยไม่สิรถเฮ้ยกูดึงไว้กูดึงไว้หมอโอ้โห มึงบ่ต้องเปลี่ยนดอกล้อรถมึงซ่อมรถ
เครื่องดื่มวันเป็กจะมอบให้เธอเครื่องดื่มวันเป็กมาละครับรับไป
คนละประเทศเธอ บอกได้ไปเห็นเพื่อนมืดมันโอ้ไม่ได้เป็กของเจ้านี่พนักงานเขียนรถเขียนโอ้ยเอามาใส่เก็บของคืนกับทีมรถเข็นเอาผัวจะไปตามเขานี่ขูดสีกูเสียอยู่5,000มาเนี่ยใครโย่ถือใครขั้นเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อเอาตาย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 จะไปตามเขาใครเนี่ยมึงมาตามมาเสีย5,000อ้าวบอกจะไปใส่อีกเอาบอกจะที่ตามโอ้ยดอม